พระองค์เพคะ
เด็ดพี่เด็ดพี่คือว่าจังสันเพคะสิบ่ไอเด็กน้องนำมาจังไหนเพคะเสด็จพี่
เมสี
น้องบอกหลายครั้งหลายหนแล้วว่านางในฝันเนี่ยมันบ่มีดอกเพคะเสด็จพี่ไปกลับบ้านน้ำน้องเพคะเสด็จพี่ไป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 
มันบ่มีดอกกลับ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 เพคะ
ยุดอย่างนี้จันแฮมจันทา
เอา
ความฝันของพี่นะมันต้องเป็นความจริงอย่างแน่นอน
ความจริงแบบไหนเพคะ
นางในฝันนะต้องเป็นเมียของเราแต่เพียงแต่ผู้เดียว ถ้ามิฉะนั้นเมื่อของเขาสิว่าเจริญก้าวหน้าเข้าใจบ่
เสด็จพี่เพคะ ถ้าเกิดว่านางในฝันมีจริงนะป่านนี้มันจะต้องโผล่หน้ามาแล้วเพคะเสด็จพี่แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นหน้าผู้ใดมาเลยเพคะเสด็จพี่กลับมาเดี๋ยวเพคะไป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 เสด็จพี่
จันแรมจันท่า ถ้าจะว่าจังสัน พี่สิงหาคนนี้จะสัญญาว่าพี่สิงหาที่เสือจันแรมจันท่ามีแต่สองคนเดียวเท่านั้น
พี่ลีบอกเพคะเสด็จพี่
อีเบละเนาะ
แสดงว่าตกลงสิกลับพระนครน้ำนองเป็นบ่เพคะ
กลับที่จันแรมแต่ว่าตอนนี้พี่เสียจันแรมกับจันท่าน่ะเดินทางกลับก่อนเดี๋ยวพี่แกไปนมน่ะสิยืม
เอียงนกก็ยังมีรับลบคมใน เสด็จน้องเพคะ
แม่นม
เป็นตาเจียบ่บัว
แม่นม สวยน้องในแม่นม
เมียอยู่โจโก้ป่านนี้ลงลงแล้วมาอึดมองกินเด้เพคะไม่ต้องไปหาอื่นไก่ได้ดอก
เดี๋ยวได้จันท่านมซอยห่อตัวในห้องคืนบ่ออกมาสิตัวจังไหนจะนี่โดเนี่ย
พระมเหสีเพคะ
ว่าจังไดล่ะน้อม
พระมเหสีเด็ดกลับก่อนอย่ามอมฉันกับพระองค์อย่าจิเดินตามไปน้ำก้นเดี๋ยวพระองค์เลาะไปทางน้ำตกแป๊บเดียวพระองค์พอจากชมน้ำตกนะเพคะ
อันตัวอีเหรียญก็ตัวอีหลี
ตัวอีหลีเพคะ
ตัวอีหลีว่าจัน
ตัวอีเหลนซะตัว
ตัวอีเหลนเขาสิได้อยู่ตีตัวอีหลีเขาจังได้อยู่พระองค์
ว่าเป็นอย่างดอกเพคะเสด็จพี่เอาจังสี่มือนี้นะ น้องจะเสื้อแม่นมกับเสด็จพี่กันแล้วกัน
เพคะ
เดี๋ยวน้องสองคนจะเดินทางกลับก่อน ให้เวลา10 นาทีนะเพคะเสด็จพี่ตามหลังน้องไปนะเพคะ
ได้เลยจัดแล้วจันทา
ไปเสด็จพี่ไป
เมียผู้ใดมันเป็นตาหักไปตาแพงเจ๊
กลับก่อน
บายบาย เฮ้เฮ้เฮ้
พูดอะ